สวัสดีครับทุกทุกท่าน ผมชื่อกมลเวทเมืองศรีนะครับ ผมเป็นผู้นำของ โอ จี Giver Team ที่จะมาแบ่งปันวิธีการที่จะทำให้ท่านนั้นสามารถที่จะสร้างธุรกิจจากที่บ้านนะจะมีรายได้เจ็ดหลัก เริ่มต้นโดยที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจได้ และจะให้เห็นภาพแบบ step by step เลย และขอขอบคุณมากๆเลยที่สนใจในการที่อยากที่จะเข้าร่วมสร้างธุรกิจกับทาง โอ จี Giver Team นะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกท่านก่อนที่จะได้เจอวิดีโอนี้เนี่ยทุกท่านได้ศึกษาตัวธุรกิจนะมามากพอแล้ว แล้วก็มีความสนใจที่ต้องการที่จะเข้าร่วมธุรกิจแล้ว แต่มาดูซิว่าจะสร้างธุรกิจจากที่บ้านให้มีรายได้เจ็ดหลักได้ยังไงบ้าง และไม่ว่าใครก็ตามที่จะเป็นผู้แนะนำวิดีโอนี้ หรือว่าธุรกิจนี้ให้กับทุกท่านนะได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับ ขอให้ตั้งใจฟัง แล้วเมื่อจบวิดีโอนี้คุณจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า คุณจะสามารถทำได้จริง เหมือนกับที่ทุกคนนั้นเขาทำได้หรือเปล่า สิ่งแรกเลยที่ทุกท่านต้องการที่จะสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้น ท่านจะต้องเลือกธุรกิจที่ work ก่อน นั้นกฎข้อแรกเลยคือเราเลือกธุรกิจ Network Marketing เพราะว่าธุรกิจ Network Marketing หรือว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีรูปแบบที่แข็งแกร่งที่สุด นะแล้วไม่ว่าเศรษฐกิจจะย่ำแย่ขนาดไหนก็ตาม ธุรกิจนี้นั้นจะมีอัตราการเจริญเติบโตถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ครั้งที่เศรษฐกิจย่ำแย่ แล้วก็มีผู้คนมากมายนะครับ ที่ต้องการที่จะเริ่มต้นสร้างธุรกิจจากที่บ้านนะครับ เยอะแยะเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการที่จะเลือกธุรกิจที่ work ทำแล้วเนี่ยมันไม่ล้มง่ายๆนั้น หนึ่ง เลือกธุรกิจเครือข่าย ข้อสอง แล้วทำอย่างไรล่ะครับ ที่เราจะเลือกธุรกิจเครือข่ายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำให้มันประสบความสำเร็จ ง่ายๆเลยครับ ต้องศึกษาธรรมชาติของธุรกิจก่อน นะในกรณีของธุรกิจเครือข่ายนั้นเนี่ย เมื่อเราศึกษาแล้วเราจะทราบว่ารายได้นั้นมันจะมาเข้าหาเราได้สองทางนะอย่างแรกเลยก็คือการขายปลีกนะการแนะนำสินค้าปลีกให้มีลูกค้าและมีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้น อย่างที่สองเลย ซึ่งเป็นทางที่สามารถทำให้ท่านนั้นมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านต่อเดือนได้ก็คือการสร้างทีมเจ้าของธุรกิจ เพราะฉะนั้นโฟกัสสองอย่างนี้แล้วก็ทุ่มเทให้กับข้อที่สองมากที่สุดก็คือการ สร้างทีมเจ้าของธุรกิจ จะสามารถทำให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จมี financial freedom หรืออิสรภาพทางการเงินและเวลาได้อย่างรวดเร็ว คราวนี้ข้อสามจุดที่ต้องโฟกัสก็คือ เราต้องใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ นะกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ว่าไว้ว่าคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือรวมกัน ยกตัวอย่างเช่น เอาคนมา หนึ่งร้อย คนเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการเก็บสถิตินะตลอดเวลา สี่สิบ ปี มีสถาบันเขาเก็บสถิติ ผ่านไป สี่สิบ ปี เขาไปตรวจสอบคนเหล่านี้นะครับ ทั้งร้อยคนว่ารายได้ความเป็นอยู่เป็นยังไง ผลปรากฏว่าคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะสร้างผลลัพธ์หรือว่าสร้างรายได้รวมนั้นมากกว่าคน แปดสิบ คนที่เหลือนะคน ยี่สิบ คนจะมากกว่า แปดสิบ คนที่เหลือ นั่นเป็นเพราะว่าคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเขารู้วิธีว่าทำอย่างไรจึงจะเกิดผลลัพธ์มากๆ ยกตัวอย่างเช่นอย่างแรกเลย คือเขาตั้งเป้าหมาย แล้วเขาก็ทำไปให้ถึงเป้าหมายของเขา เขาจึงมีรายได้มากกว่าคน แปดสิบ คนที่เหลือ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงล่ะครับให้เราทุกคนรวมถึงทุกท่านที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่เนี่ยเป็นคนกลุ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างผลลัพธ์มากกว่ากลุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกัน สิ่งแรกเลยคือนำกฎ แปดสิบ ยี่สิบ นี้มาใช้ทันทีครับ ข้อแรกเลยนะ ก็คือเราต้องลดงานที่ทำเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นออกไปเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะก็คือตัดงานออกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วเราทำจริงๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยการเอาเทคโนโลยีและความรู้ด้านการตลาดเนี่ยมาใช้นั้นทำงานแทนเรา ถ้านึกภาพไม่ออกผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าโดยปกติแล้วธุรกิจเครือข่ายหรือว่าธุรกิจที่เราสร้างจากที่บ้านนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังถ้าไม่มีรายชื่อผู้มุ่งหวังก็ไม่มีคนสนใจในธุรกิจสินค้าเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังจากแต่ก่อนเนี่ยจะต้องใช้คนรู้จักเสมอๆเลยเปลี่ยนธุรกิจไปแล้วห้าธุรกิจสิบธุรกิจก็ชวนในคนเดิมๆนะน่าเบื่อโดนปฏิเสธตลอด เราเปลี่ยนมาใช้เป็นการสร้างรายชื่อจากอินเทอร์เน็ตซึ่งมีผู้มุ่งหวังแบบไม่จำกัดนะเป็นสิบล้านยี่สิบล้านคนต่อวันเลยที่เล่นอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย อย่างที่สองก็คือ วิธีการสร้างความสัมพันธ์จากแต่ก่อนนั้นจะต้องเข้าหาผู้มุ่งหวังจะต้องพูดเอง สองสาม ชั่วโมงคุยเองไปเยี่ยมไปหาเองตลอดแล้วเปลี่ยนมาเป็นการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตทำแทนทั้งหมดนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พูดคุยไม่ติดต่อผู้มุ่งหวังเลยแต่ว่าเราจะติดต่อผู้มุ่งหวังในกรณีที่ผู้มุ่งหวังนั้นสนใจที่อยากจะเข้าร่วมธุรกิจกับเราแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะต้องพยายามโน้มน้าวพยายามเปลี่ยนใจคนที่ไม่สนใจให้เข้าร่วมธุรกิจ แล้วพยายามพูดต่างๆนานาคุณคงเคยผ่านมาแล้วว่ามันยากมากแต่ถ้าคนสนใจแล้วเนี่ย การคุยช่วงสุดท้ายนั้นง่ายมากเพราะฉะนั้นแบบตัวต่อตัวนะยังจำเป็นอยู่นะฮะไม่ใช่ใช้เทคโนโลยีอย่างเดียวแต่นี่เนี่ยตัวต่อตัวนั้นคุยในช่วงท้ายสุด อย่างที่สามคือเราจะเปลี่ยนผู้มุ่งหวังให้มาเป็นลูกค้าเนี่ย จากที่ต้องพูดเองนำเสนอเองโน้มน้าวเอง มาเป็นการใช้เทคโนโลยีทำแทนเกือบทั้งหมดคล้ายๆข้อสองนะครับ อย่างที่สี่ก็คือการฝึกสอน training หุ้นส่วนคนใหม่หรือว่าคนที่ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับเรานั้นจากที่ต้องทำเองทุกๆครั้งกับทุกๆคนมาเป็นทำครั้งเดียวนะโดยที่ผมเนี่ยผู้นำทีมนะเป็นคนสร้างระบบการ training การสอนเอง แล้วสอนได้ทั้งองค์กรทุกคนเข้ามาจะมีความรู้ step by step หนึ่ง สอง สาม สี่เลยสามารถสอนคนได้เป็นพันเป็นหมื่นคนไม่มีปัญหาเลยเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าร่วมธุรกิจหรือทีมผู้นำทั้งหลายนั้นนะก็จะโฟกัสในเรื่องของการสร้างผลลัพธ์ให้กับธุรกิจของเขาส่วนเรื่อง training นั้นระบบมีให้หมดนะคุณไม่ต้องใส่ใจตรงนี้มากนักแต่ว่าการดูแลนะลูกทีมทีมงานหรือคนที่เป็นหุ้นส่วนคุณนั้นยังจำเป็นต้องทำอย่างเต็มที่ แต่ในเรื่องการ training นั้นนะคุณไว้ใจผู้ที่มีความรู้นะในด้านนี้อย่างเต็มที่ให้เขาดูแลให้เพราะฉะนั้นการพัฒนาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจึงรวดเร็วมาก แล้วการสร้างขุนพลใหม่จึงง่ายและก็รวดเร็วนะกว่าแบบเดิมๆเป็นสิบเป็นร้อยเท่านะคุณจะมีคนที่เข้ามาแล้วสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำแล้วเกิดผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วและยังมีอื่นๆอีกมากมาย นี่แค่ข้อแรกของการนำกฎ แปดสิบ ยี่สิบ มาใช้มองเห็นภาพไหมฮะ ข้อสองนะครับเราต้องนำความรู้ด้านการตลาดที่ work มาใช้เลยตัวอย่างเช่น จากวิธีการแบบเดิมๆนั้นนะ เราต้องเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจ จากที่ต้องมองหาออกไล่ล่าผู้คนแบบเหนื่อยต้องพยายามหาผู้มุ่งหวังเข้าหาตลอดเวลา เราเปลี่ยนวิธีครับมาเป็นการดึงดูดผู้คนให้เข้ามาหาเราเอง ติดต่อเราเอง ขอสมัครทำธุรกิจกับเราเอง มันมีวิธีแบบนี้ด้วย แล้วเราใช้อยู่ในทีม โอ จี Giver นี้นะฮะ ข้อสองคือเปลี่ยนสถานะนะจากที่เป็นผู้ที่ฝากอนาคตของตัวเองเนี่ยจากการตัดสินใจของคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น เวลาคุณพยายามที่จะสปอนเซอร์ใครก็ตามเข้าร่วมธุรกิจ ถามว่า อนาคตของคุณนั้นขึ้นอยู่กับ ตัวคุณเองหรือขึ้นอยู่กับคนที่ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับคุณ โดยส่วนมากแล้วขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนอื่นถูกไหมฮะ ถ้าเขาบอกว่าไม่เอาอะยังไม่เอายังไม่สนใจคุณทำอะไรได้ไหม คุณจะพูดยังไงเขาก็ไม่เอาถูกไหมนะเพราะฉะนั้นน่ะนั่นน่ะคือการฝากอนาคตของตัวของคุณเองนะไปอยู่ที่การตัดสินใจของคนอื่น แต่ถ้าเปลี่ยนวิธีมาเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจในอนาคตของผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนสนใจที่อยากจะเข้าร่วมธุรกิจกับคุณจริงๆนะเราจะมีการ training นะสอน step by step เลยว่าจะทำยังไงให้คนเหล่านั้นนั้น จะต้องแบบรออย่างใจจดใจจ่อนะใจเต้นตึกตักตึกตักเลยว่าคุณนั้นจะตัดสินใจรับเขาเข้าร่วมธุรกิจหรือไม่ อำนาจทั้งหมดอยู่ที่คุณ มันมีวิธีการแบบนี้มัน work มากเลย นะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ตัวผมเองแล้วก็ผู้นำทั้งหลายที่ได้เรียนรู้วิธีเหล่านี้สามารถสปอนเซอร์คนได้อย่างไม่ขาดสาย ตัวผมเองนั้นสปอนเซอร์คนได้เป็นร้อยคนนะในทุกๆธุรกิจนะยกตัวอย่างใน โอ จี Giver Team นั้นสามารถที่สปอนเซอร์คนเป็นร้อยคนได้ มีคนตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจเพราะเห็น วิชาความรู้เหล่านี้มีประโยชน์กับเขาเนี่ยเป็นร้อยคนในสองสัปดาห์แรกเท่านั้นเอง ข้อสามนั้นก็คือเมื่อนำเอาความรู้ด้านการตลาดที่ work มาใช้แล้วเนี่ยคุณจะอยู่กับที่เป็นหลัก ไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่อยู่กับที่เป็นหลัก เช่นนั่งอยู่ที่บ้านเหมือนอย่างที่ผมกำลังนั่งอยู่ที่บ้านตอนนี้อัดวิดีโอให้คุณได้ศึกษาตอนนี้ แทนการออกจากบ้านเป็นหลักตลอดเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักธุรกิจเครือข่ายจะต้องออกจากบ้านแต่งตัวใส่สูทอากาศก็ร้อนฝนก็ตกค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าทานอาหารค่าประชุมสารพัดนึกออกไหมครับว่าเมื่ออยู่กับบ้านเป็นหลักแล้วเนี่ย ต้นทุนในการใช้จ่ายในการสร้างธุรกิจจะลดลงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะนี่ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายผมยกตัวอย่างให้เห็นแค่นี้ เพราะฉะนั้น เรามาดูวิธีการสร้างรายได้เจ็ดหลักจากที่บ้านกันเลยว่า เราจะ follow นะเราจะติดตาม วิธีการอย่างนี้ step by step แล้วประสบความสำเร็จได้จริงเหรอมาดูกัน ข้อแรกครับเราเลือกธุรกิจ นะเลือกธุรกิจ เราก็เลือกให้เรียบร้อยแล้วทำไมจะต้องเป็นธุรกิจ ORGANO GOLD เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ก็เพราะว่า ORGANO GOLD นั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่เพิ่งเปิดตัวนั้นบนโลกนี้มาเนี่ยประมาณสี่ปีกว่าสี่ปีกว่าๆนั่นเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผู้นำที่เข้ามาร่วมสร้างธุรกิจตั้งแต่แรกนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะประสบความสำเร็จอย่างมากมายนี่คือรูปของผู้นำตัวอย่างนะให้ดูแค่นั้นเองว่าแต่ละคนนั้นคือมหาเศรษฐีเงินล้าน นะมหาเศรษฐีเงินล้านจริงๆเดี๋ยวมาดูซิว่าจริงหรือไม่ ธุรกิจ ORGANO GOLD นะครับเปิดตัวมาประมาณสี่ปีกว่าบนโลกนี้ปัจจุบันนี้นะนี่คือรายการของผู้ที่มีรายได้สูงสุดติดอันดับโลกในทุกธุรกิจเครือข่ายรวมกันนะ ในแปดอันดับแรกของโลกนั้นเนี่ยมีอันดับหนึ่งนะยืนคู่กันอยู่ นะก็คือรับรายได้สิบสามล้านสองแสนเหรียญต่อปีตีแล้วประมาณนะสี่สิบกว่าล้านนะสี่สิบห้าสิบล้านบาทต่อปี ต่อคนนะ อันดับสองคุณจะเห็นเลยว่าโฮตันบัคทำธุรกิจ ORGANO GOLD ทั้งที่ทำธุรกิจนี้มาแล้วแค่สี่ปี อันดับสี่เชนมอแรนนะครับรับสิบสองล้านเหรียญต่อปีอยากรู้ว่าได้รายได้เท่าไหร่เอาสามสิบคูณเข้าไปนะ อันดับห้านะครับ นะก็คือคนที่สามของ ORGANO GOLD นั้นโฮเซ่อาร์ดอนนะครับแปดล้านสี่แสนเหรียญต่อปี อันดับแปด จอห์นซัตเทรัสนะครับ รับรายได้ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นเหรียญต่อปี นี่คือธุรกิจที่เปิดมาแล้ว สี่ปีกว่าแต่ธุรกิจคนที่เหลือนั้นที่ยืนแท่นอันดับหนึ่งนั้นบริษัทนี้เปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วบริษัทนี้นะครับเปิดมาหกสิบกว่าปี คนที่อยู่ในรูปนี้อยู่กับธุรกิจนี้มาสี่สิบกว่าปีเพิ่งจะมีรายได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคุณพิจารณาดูว่า ทำไมธุรกิจนี้มันจึงเจริญเติบโตได้รวดเร็วแล้วก็สร้างรายได้ให้ผู้นำมากขนาดนี้เพราะว่าสินค้ามันง่ายมากครับ มันคือกาแฟ ใครๆก็ดื่มกาแฟและจะไม่มีใครหยุดดื่มกาแฟครับน้อยมากเลยจะมีแต่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกคนดื่มกาแฟจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเขา และดูคนที่ประสบความสำเร็จครับอย่างจอห์นซัตเทอร์เนี่ยนะผมย้อนกลับให้ดู จอห์นซัตเทอร์เนี่ยนะครับชีวิตเขานั้นสุดยอดมากเพราะว่าเขาเขียนเช็คไว้สิบแปดปีที่แล้วว่า เมื่อถึงวันวันที่เขาตั้งเป้าหมายไว้เขาจะต้องมีรายได้เป็นเป็นล้านเหรียญ เขาจะต้องมีรายได้เป็นเงินหนึ่งล้านเหรียญให้ได้ แล้วทราบไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อถึงวันที่เขาเขียนไว้เรียบร้อยเขามีรายได้หนึ่งล้านเหรียญในวันนั้นเลยเพราะฉะนั้นฮอลลีวูดนะครับ เอาเรื่องราวของเขานั้นไปสร้างเป็นหนังเลยนะโดยมีผู้แสดงนำก็คือแอนดี้กาเซีย นะชื่อหนังว่า Million Dollar Date นะเอาเอาเรื่องราวของจอห์นแซทรัสเนี่ยไปสร้างก็คือสร้างธุรกิจ ORGANO GOLD จนประสบความสำเร็จนั่นเองคุณดูชีวิตของเขาสิครับนี่คือบ้านของเขา อ่านี่คือรถของเขาทั้งหมด นะดูนะครับว่า ทำธุรกิจ ORGANO GOLD สี่ปีประสบความสำเร็จร่ำรวยมหาศาล นะดูครับว่า นี่คือชีวิตของคนที่เห็นโอกาสและเข้าร่วมธุรกิจแล้วก็สร้างธุรกิจทันทีสี่ปีไม่ต้องทำงานอีกเลยก็ได้ และนี่คือโฮเซ่อาร์ดอนนะครับโฮเซ่อาร์ดอนตอนนี้เป็น Crown Ambassador ก็คือเป็นคนที่ตำแหน่งสูงสุดในธุรกิจ ORGANO GOLD เลยนะทั้งๆที่เขานั้นยังพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ชัดเลย นะครับไม่ชัดเลยแล้วเขาประสบความสำเร็จมากเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยจะมา train วิธีการในการทำธุรกิจให้กับทุกท่าน นะและนี่คือโฮตันบัคนะสุภาพบุรุษที่คุณเห็นในรูปเนี่ยผมให้ดูครับ ที่ทำรายได้มากที่สุดในโลกนะยืนคู่กับ อันดับหนึ่งยืนคู่กัน นี่คือ สุภาพบุรุษที่ชื่อว่าโฮตันบัคส์นะครับเพราะฉะนั้นโฮตันบัคส์นี่เขาก็สอนวิธีการง่ายๆมากๆเลยว่าทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำอย่างไร เพราะฉะนั้นมาดูวิธีการสร้างธุรกิจแบบง่ายๆกัน การทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จนั้นเราจะต้องคำนึงว่าเราจะขายปลีกปล่อยสินค้าอย่างไร ข้อสองคือจะต้องขายส่งจำนวนมากๆแล้วขยายทีมอย่างไร นะคำตอบง่ายๆเลยก็คือการ give คือการให้ นะนี่คือหัวใจสำคัญของ โอ จี Giver Team ชื่อทีมก็บอกอยู่แล้วว่าเราเป็นทีมที่ นะมุ่งมั่นในเรื่องของการให้ผู้คนทั้งเรื่องของลูกค้าแล้วก็ผู้เข้าร่วมทีมเราจะให้ให้มากที่สุดเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วมันบังเอิญตรงกับสิ่งที่โฮตันบัคนะสุภาพบุรุษเมื่อสักครู่นี้เนี่ยสอนไว้นะว่า หลักในการทำให้เขามีรายได้สี่สิบล้านบาทต่อเดือนนั้นเขาเขาให้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสอนก็คือว่า แจกครับเวลาคุณได้สินค้าของ ORGANO GOLD ไว้ในมือแล้ว นะสินค้าของ ORGANO GOLD นั้นถูกออกแบบมาให้คุณนั้นสามารถที่จะ แจกให้คนนั้นได้ได้ลองนะลองดื่มได้ฟรีๆเลยแจก sample ยิ่งคุณแจก กาแฟให้ผู้คนนั้นได้ลองทดสอบมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะสามารถขายนะสินค้าหรือว่าสปอนเซอร์คนเข้าร่วมธุรกิจก็มากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกกาแฟของเขานะครับทำมาเป็นแพ็กเกจ ที่สามารถแจกได้และวิธีการก็คือคุณดูนะครับนี่คือบูธนะที่ตั้งง่ายๆเลยนะคุณเห็นกล่องนะฮะ กล่องกาแฟ ORGANO GOLD อยู่ตรงนี้คุณดูสิครับว่า เวลาคุณไปตั้งบูธแบบนี้นี่ผมจะเล่าวิธีการที่ยากที่สุดในการทำธุรกิจนี้ให้ฟังนี่ยากที่สุดแล้วนะ วิธีการที่ง่ายเดี๋ยวจะตามมา คุณตั้งบูธแบบนี้ที่ใดก็ได้แล้วแจกกาแฟฟรีคุณไม่ต้องทำให้ยากแบบนี้ไม่ต้องชงกาแฟเลยแค่แจกกาแฟฟรี นะเมื่อมีคนสนใจที่อยากจะได้ซองกาแฟแบบนี้ คุณก็แค่ให้เขานั้นนะได้กรอกชื่อกรอกอีเมลเบอร์โทรศัพท์ นะครับแล้วก็คุณแจกนามบัตรให้กับเขาก็ได้ นะที่เราให้กรอกชื่ออีเมลและเบอร์โทรศัพท์นั้นเราจะได้รายชื่อของคนเหล่านี้ไว้ซึ่งก็คือรายชื่อผู้มุ่งหวังที่สำคัญมากๆแล้วเราจะมีการ follow up นะโดยการถามคำถามง่ายๆสี่ข้อในตอนแรกก่อนว่าคุณรู้จักใครบ้างไหมที่ดื่มชาและกาแฟ อันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะเขาก็จะตอบว่าโอ้เยอะแยะเลย คนดื่มชากาแฟนั้นเต็มไปหมด นะแล้วคุณชอบกาแฟแบบไหนล่ะกาแฟดำหรือว่าคุณชอบกาแฟดำใส่นมใส่ครีมเทียม แล้วข้อสามคือคุณชอบกาแฟยี่ห้อไหนหรือร้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าให้เขาตอบ แล้วข้อสี่คุณถามว่าครั้งสุดท้ายที่ นะ กาแฟยี่ห้อนั้นเช่นคุณไปดื่มในกาแฟที่ดังที่สุดของโลกตอนนี้ที่เป็นแฟรนไชส์ที่มีคนดื่มมากที่สุด ร้านนั้นเนี่ย เขาให้เงินคุณหรือจ่ายผลตอบแทนให้คุณเมื่อคุณดื่มกาแฟของเขาหรือเปล่าแก้วละร้อยหรือร้อยห้าสิบบาทนะเขาให้เงินคุณคืนไหม หรือเวลาคุณได้นำคนอื่นๆให้ไปดื่มกาแฟในร้านเขาเขาจ่ายเงินคุณหรือเปล่า นะครั้งล่าสุดเขาจ่ายเงิน คืนให้กับคุณเมื่อไหร่คำตอบคืออะไรฮะไม่มีทุกคนดื่มกาแฟไม่เคยได้รับรายได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำต่อก็คือเรา hook เลย hook ก็คือว่านะปล่อยไม้เด็ดเลยก็คือเราจะโชว์กาแฟขึ้นมาครับนี่คือกาแฟที่จะจ่ายเงินให้กับคุณเราจะบอกแบบนั้นเสร็จแล้ว นะก่อนที่เราจะให้ตัวอย่างเขาเราก็พูดว่าผมต้องการให้คุณได้ลองดื่มฟรี ไม่มีใครไม่ชอบของฟรีฮะและผมอยากแค่ทราบว่าหนึ่งคุณชอบรสชาติของมันไหมสองกาแฟนี้ทำให้คุณรู้สึกยังไงแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นเวลาไหนที่คุณจะสะดวกให้ผมโทรติดต่อไปครับเช้าหรือบ่าย คุณดูนะครับนี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดไม่มีการขายอะไรทั้งนั้น ง่ายที่อ่านี่คือวิธีการที่ยากที่สุดขออภัย ที่โฮตันบัคสอนซึ่งผมมีวิธีการที่ง่ายกว่านี้อีก นะครับเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเราก็ follow up เราจะมีวิธีการ follow up นะสองวิธีหลักๆก็คือหนึ่งทางโทรศัพท์สองทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งทางโทรศัพท์นั้นเวลาเราโทรไปเราก็แค่ถามคำถามสองข้อนั้นเสร็จแล้วมันจะมีคำถามครับ ขออภัยฮะเราจะเสร็จแล้วเราจะมีคำถามนะฮะที่จะนำเขาเข้าสู่ช่องทางทางอินเทอร์เน็ต เมื่อเขาสนใจนะที่อยากจะได้กาแฟเพิ่มหรือสนใจอยากจะสร้าง รู้วิธีการสร้างรายได้แล้วก็นำเว็บไซต์แบบนี้ให้เขาคุณดูสิครับว่าเว็บไซต์ของเรานั้นสวยงามมากนะโอกาสที่เขาจะกรอกนั้นสูงมากเลยเมื่อเขากรอกข้อมูลเข้ามาแล้วเราจะได้ข้อมูลของเขาไว้ ที่เราจะสามารถส่งอีเมล follow up เขาได้ทั้งตลอดชีวิตเลยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ นะเสร็จแล้ว เราจะมีระบบนำเสนอโอกาสทางธุรกิจให้กับเขาแบบอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องพูดเองเลยเราเรียกว่า auto webinar ก็คือวิดีโอนั้น run สัมมนาออนไลน์เขาแบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครเข้ามาได้ดูตลอดใครเข้ามาได้ดูตลอด บวกกับระบบ email marketing ที่จะส่งอีเมล follow up เขาตลอดเวลา นี่คือระบบที่ช่วยคุณสร้างธุรกิจอัตโนมัติถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ต้องพูดเอง ไม่ต้องพูด สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วโดนปฏิเสธไม่เอาแล้วคิดดูก่อนแบบนั้นไม่มี อัตโนมัติหมด เรายังมีระบบ auto webinar ใน Facebook ด้วยคุณดูนะครับเราจะมีระบบแบบนี้เลยใน Facebook คนเข้ามาแบบ real time เราจะเห็นเลยว่ามีใครเข้ามาบ้างเวลาเขากรอกข้อมูลหรือพูดคุยนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะโชว์ใน Facebook Wall ของเขามันจะกระจายไปทั่ว Facebook เลยเขาสามารถคลิก send คลิกไลค์และกระจายได้หมด นะแบบนี้ run ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Facebook ตลอดเวลาคุณดูเครื่องมือนะครับว่าสุดยอดแค่ไหน เรายังมี live webinar หรือว่าการทำสัมมนาออนไลน์นั้นแบบนอก Facebook อีกตลอดเวลาฮะ run ทุกวันเช้ากับเย็น ทำงานให้คุณอัตโนมัติหน้าที่ของคุณคือนำคนเข้าสู่ระบบนี้นั้นในในอินเทอร์เน็ตนี้ซึ่งเราจะสอนให้คุณแบบ step by step ด้วย แล้วคุณยังได้รับระบบ support นะก็คือเมื่อสมัครเข้ามาแล้วนี่ผมยกตัวอย่างระบบให้ดูว่า login เข้ามาปุ๊บจะมีการสอนอย่างละเอียดมีวิดีโอสอนอย่างละเอียดเลยว่า คุณจะสามารถสร้างธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร step by step จะมีการสอนวิธีการใช้อินเทอร์เน็ตในการสร้างธุรกิจทั้งโซเชียลมีเดียการสร้างบล็อกการทำให้ข้อมูลคุณกระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ตนะการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนการทำการตลาดแล้วก็มีเว็บไซต์ต่างๆเตรียมไว้ให้คุณพร้อม คุณจะได้เว็บไซต์แบบนี้คุณเห็นไหมฮะเว็บไซต์ชื่อแบบ ยกตัวอย่างเช่นผมชื่อกมลเวทเนี่ยเว็บไซต์ก็ชื่อกมลเวท ดอท คอม เป็นการ branding ของคุณเลย นะแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆที่เราจะทำการอัปเดตข้อมูลส่งให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องมานั่งคิดเองว่าคุณจะมีบทความสุดยอดแบบไหนให้คนได้ติดตามคุณไม่มีเลย เราจะมีส่งให้คุณตลอดเพราะฉะนั้นเมื่อคนเข้ามาปุ๊บกรอกข้อมูลรับข่าวสารคุณในช่องด้านขวาคุณจะมีรายชื่อผู้มุ่งหวังเป็นของตัวเอง follow up ได้ตลอดชีวิตคนเหล่านี้นะครับเขาจะกลับมาทำธุรกิจกับคุณหรือว่าสั่งซื้อสินค้าที่คุณแนะนำอย่างแน่นอนนะไม่เดี๋ยวนี้ก็ในอนาคตนี่คือพลังของการ follow up เรายังมี Facebook Group นะครับที่ผู้ที่เข้าร่วมธุรกิจกับ โอ จี Giver Team นั้นนะติดต่อสื่อสารกันนะช่วยเหลือซึ่งกันและกันคุณจะไม่เดินเดียวดายเลยมีปัญหาอะไรปุ๊บมีคนคอยให้คำตอบคุณตลอดเวลานะนี่คือสิ่งที่ support และยังมี forum เฉพาะ นะของของนักธุรกิจใน โอ จี Giver Team อีกนะครับ แล้วระบบ Email Marketing นี้นะครับ work มากยกตัวอย่างเช่นนี่คือระบบของผมผมทำธุรกิจทางอินเทอร์เน็ตนั้นมาห้าปีผมมีรายชื่อผู้มุ่งหวังที่รอรับข่าวสารจากผม หกหมื่น กว่าคน นี่คือจากสถิติของผมเองเลย และคุณสามารถที่จะได้แบบนี้บ้างนะสามารถที่ทำแบบนี้ได้ด้วย ผลลัพธ์ก็คืออะไรฮะเมื่อคุณนำคนเข้าสู่ระบบตรงนี้ตามที่เราสอน step by step นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่งทำงานอยู่กับบ้านคนเห็นข้อมูลทั้งหมดเขาถูกโน้มน้าวเขาสนใจธุรกิจโดยที่คุณไม่ต้องพูดเองสุดท้ายเขาตัดสินใจสมัครเขาโทรหาคุณหน้าที่คุณคือจับมือเขาแล้วก็ช่วยสอนเขาให้ประสบความสำเร็จแบบนี้นี่เอง นี่คือวิธีการที่ทุกคนสามารถทำได้และเป็นระบบที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่ Financial Freedom จะมาหาคุณภายในห้าปีนี้เป็นไปได้อย่างแน่นอน นะเพราะว่าคุณดูสิครับว่ามีอะไรที่ คุณไม่สามารถทำได้บ้างไม่มีเลยถูกไหมแม้แต่วิธีที่ยากที่สุดที่โฮตันบัคสอนคุณคุณก็สามารถทำได้ทำเป็นทีมทำเป็นกลุ่มทำทุกภาคในประเทศไทยทำทุกจังหวัดด้วย นะโอกาสที่คุณจะมีเวลาเป็นของส่วนตัวนะพักผ่อนที่ไหนก็ได้มีบ้านริมทะเลแบบนี้คุณก็สามารถทำได้ และนี่คือผู้คนที่ได้รับข่าวจาก โอ จี Giver Team ในวันแรกตัดสินใจสมัครเข้าร่วมธุรกิจทันทีนี่ประมาณหนึ่งในสามถึงหนึ่งในสี่ที่สมัครเข้าร่วมวันแรกมาเจอกันตัวเป็นๆแล้วผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับคุณคาร์ลอสนะซึ่งเป็นผู้แนะนำธุรกิจนี้ให้กับตัวผมเอง ซึ่งคาร์ลอสนั้นพูดได้แปดภาษาขยายธุรพูดได้แปดภาษานะขยายธุรกิจไปทั่วโลกแล้วตอนนี้ยี่สิบประเทศ แล้วเขากับผมเนี่ยจะนำพานะผู้นำในทีม โอ จี Giver Team นั้นไปขยายธุรกิจทั่วโลกจะมีประเทศนะเปิดอีกหลายประเทศเลยนะครับใน ปีที่มาถึงเนี่ยประมาณสามสิบประเทศเช่นลาวกัมพูชาเวียดนามออสเตรเลียบราซิลญี่ปุ่นเกาหลีใต้สารพัดนั่นหมายความว่าเมื่อเราเปิดประเทศเหล่านั้นคนเหล่านั้น ทั้งประเทศนะองค์กรเหล่านั้นที่เราไปสร้างทั้งประเทศนั้นจะอยู่ใต้เรา หมายถึงอยู่ใต้คุณด้วย นะแต่ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับ Iron Style Killer นะนี่เราเจอตัวเป็นๆแล้วคนที่สร้างธุรกิจ ORGANO GOLD แค่สามปีกว่าๆสี่ปีเนี่ยตอนนี้มีรายได้หนึ่งล้านเหรียญต่อปีสามสิบล้านบาท นะสามสิบล้านบาทก็มีรายได้ตกแล้วนะครับนี่คือข้อมูล ปีกว่าที่แล้วนะฮะปีกว่าที่แล้วนะครับข้อมูลปีกว่าที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เขามีรายได้มากกว่าสามล้านบาทต่อเดือนโดยทำแค่ประมาณ สามถึงสี่ ปีเท่านั้น นี่คือภาพของ นะงานประชุมใหญ่ ORGANO Gold คุณดูสิครับว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนเป็น gala dinner นะครับผู้นำเยอะแยะมากมายนะฮะผู้นำที่ยืนอยู่บนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก คุณดูครับคนเข้าเป็นหมื่นๆนะ เต็มความจุสนามฟุตบอลนะครับคุณดูนะ ดูครับว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่ธุรกิจที่แบบ เอ่อเพิ่งเปิดตัวแล้วจะประสบความสำเร็จเหรอก็ประสบความสำเร็จในต่างประเทศมาแล้วครับสี่ปีเต็ม แต่ละคนนะครับที่เข้าร่วมธุรกิจนี้นะฮะทำรายได้กัน ห้าแสน เหรียญ สองแสนห้าหมื่น เหรียญหรือ สองแสนห้าหมื่น เหรียญต่อปีปัจจุบันนี้มากกว่านั้นเยอะแยะ นะเพราะนี่เป็นข้อเป็นภาพเก่านะหนึ่งปีที่แล้ว นี่คือ Aaron Starkiller ที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับทำรายได้หนึ่งล้านเหรียญและนี่คือพี่ชายของเขาคริสเตียนนะครับซึ่งเป็นผู้ที่แนะนำคุณคาร์ลอสเข้าธุรกิจโดยตรงเพราะฉะนั้นเราจะทำงานกับทั้งแอรอนแล้วก็คริสเตียนโดยตรงคริสเตียนมีรายได้หกสิบล้านบาทต่อปีครับ นะหกสิบล้านบาทต่อปีปัจจุบันนี้รายได้ ห้าแสน เหรียญต่อเดือนทำมาสี่ปีแค่นั้นเอง นะ ห้าแสนเหรียญต่อเดือนคือสิบห้าล้านบาทต่อเดือน คุณดูผู้นำในธุรกิจอื่นก็ได้นะครับว่าทำมาสี่ปีทำได้แบบนี้หรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นคุณดูนะครับว่านี่คือผู้นำของเรา นะแล้วเราก็ทำงานร่วมกับคนเหล่านี้อย่างผมเนี่ยทำงานกับคาร์ลอสแบบ เช้าถึงเย็นถึงเลยแล้วเมื่อคาร์ลอสไม่อยู่ในประเทศไทยคริสเตียนกับแอรอนแล้วก็น้องชายสเตฟานจะมาร่วมงานกับเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ธุรกิจนี้เพราะว่าธุรกิจ ORGANO Gold นั้นเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเนี่ยวันที่หนึ่ง February นี้เองเปิดให้จองรหัสเปิดให้ผู้นำเข้ามาร่วมทีมแล้ว Momentum Phase นั้นกำลังจะเริ่มต้นนะในอีก สามถึงหก เดือนข้างหน้าคนจะสมัครเข้าร่วมธุรกิจเป็นพันเป็นหมื่นคนคุณอยากจะอยู่ใต้คนเป็นพันเป็นหมื่นคน นะเขารอให้มั่นใจก่อนหรือว่าคุณอยากจะเป็นคนที่อยู่เหนือคนเป็นพันเป็นหมื่นคนโอกาสของการเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายทุกบริษัทอยู่ตรงนี้ คุณดูเลยทุกบริษัทเลยนะฮะ คนที่เข้าร่วมธุรกิจตั้งแต่แรกตอนนี้เป็น President Team ทำรายได้เป็นล้านล้านบาททุกบริษัท นี่คือเวลาที่ยอดเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นราคาของการเข้าร่วมธุรกิจนี้นะครับแพ็กเกจจะมีแพ็กเกจ Gold นั้นนะคือตำแหน่งที่ดีที่สุดนะคุณเป็นเจ้าของธุรกิจทันทีและคุณสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนกลับมาได้นะครับภายในเก้าสิบวันแรกที่คุณทำตามวิธีการของเรานะแถมกำไรด้วย สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาท Silver นะครับจะทำรายได้น้อยกว่า Gold สองเท่า คุณลงทุนแค่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท Bronze นะครับจะทำรายได้น้อยกว่า Gold เก้าเท่าเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่คุณต้องมุ่งหวังเป็นให้ได้คือ Gold เท่านั้น เพราะคุณไม่อยากจะสูญเสียกำไรในระหว่างการสร้างธุรกิจถูกไหม Bronze นะครับรายได้น้อยกว่า Gold เก้าเท่าลงทุน ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้รวมค่าสมัครหกร้อยบาทแล้วแล้วก็รวมค่าส่งสินค้าถึงบ้านคุณแล้วก็ค่าดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นกรุณาคลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ทันทีเพื่อดาวน์โหลดใบสมัครคุณจะได้ใบสมัครนะสอง สอง สองแผ่น หน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะเป็นตารางกล่องสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้กรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้กรอกข้อมูลทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษ นะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะส่วนด้านหลังนะครับกรอกข้อมูลเป็นภาษาไทยแล้วก็ส่งให้กับผู้ที่แนะนำธุรกิจนี้ให้กับคุณเลย นะใครก็ตามที่แนะนำธุรกิจนี้ให้กับคุณส่งให้กับเขาเลย แล้วก็รายละเอียดการชำระเงินนะครับ จะอยู่ใต้วิดีโอนี้นะทำการติดต่อผู้ที่แนะนำคุณเข้ามา แล้วก็สอบถามถึงความเป็นไปได้เลยว่าเขาจะช่วยคุณประสบความสำเร็จได้อย่างไรบ้าง ซึ่งเรามีวิธีการ step by step ผู้นำของเราทุกคนนะครับ จะได้รับการ training อย่างดี คุณอยากจะเป็นส่วนร่วมนะ กับทีมผู้นำแบบนี้ไหมคุณนะฮะดูนะครับอารอนสไตล์คิลเลอร์นะครับมา training กับเราเราเรียนรู้แล้วครับว่าเขาทำรายได้สามล้านบาทต่อเดือนภายในสี่ปีได้อย่างไรนะคุณดูนะครับว่านี่คาร์ลอสนี่ผมแล้วก็นี่คือทีมผู้นำนะกลุ่มแรกๆแค่หนึ่งประมาณหนึ่งในสามเท่านั้นเพราะว่ามีคนที่ไม่ได้เข้ามาร่วมงานนี้เยอะมาก นะ ไอรอนนะฮะกำลังสอนอยู่ผมนะครับกำลังแปลรายละเอียด อย่างคำต่อคำให้คนได้รู้เลยว่าจะสร้างธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จคุณดูคนที่เข้ามาร่วมงานนะครับเต็มห้องนะครับ เขาตื่นเต้นกันมากนะครับเพราะว่าเขาเห็นคนมนุษย์เงินล้านนะสามล้านบาทต่อเดือนตัวเป็นทั้งที่ทำแค่สี่ปี นะนี่คือกลุ่มทีมผู้นำใน โอ จี คือว่าทีมนะครับเราจับมือร่วมกันสร้างธุรกิจทั่วโลกไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น เราปรึกษากันตลอดนะครับว่าทำอย่างไรเราจึงจะสามารถช่วยให้ผู้คนประสบความสำเร็จได้ และผมก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะที่ให้เกียรติเข้ามาฟังข้อมูลในนี้ คุณอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะ ในทีมของผู้ที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากในระยะเวลาแค่ หนึ่งถึงห้า ปีนี้หรือเปล่า คุณอยากจะเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างนี้ได้รับการ training จากมหาเศรษฐีแบบนี้หรือเปล่าถ้าใช่นะฮะ คลิกข้อมูลนะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างดาวน์โหลดไปสมัครแล้วก็ติดต่อผู้ที่แนะนำคุณทันทีแล้วเราหวังว่าเราจะได้เจอกับคุณตัวเป็นได้จับมือกันได้ร่วมกันสร้างธุรกิจตลอดเวลาเพราะว่าเราจะมี training ทุกๆสัปดาห์ให้กับคุณเพราะฉะนั้นคุณจะไม่เดินเดียวดายและเราพบกันนะครับเมื่อคุณเข้าร่วมทีมกับเราเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ